เอาละละคนดูทุกคนครับคืนนี้เราก็จะมาลงแรงนะครับไม่รู้จะชนะได้ไหมอ่ะเดี๋ยวเราจะเล่นเป็นหมดไอ้ตัวกลางกว่าเว้ย
เออ
เอาตัวกลางตัวกลาง
ทำไมต้องใส่หัวด้วยวะ
กูเอาเนี่ยนักสู้จิตนักสู้จิตไปเออไป let's go ดูบ้าง ฝากกดติดตามหน่อยนะจ๊ะเกมโชว์ทีวีอ่ะฝากกดติดตามหน่อยนะเกมโชว์ทีวี
ลองทำเสียงดังบ้าง เบาเสียงฟังเสียงหน่อย วายูโดโดโด
อ้าวทำไมทำไมภาพเป็นอย่างงี้วะ
หัว
ขอตัวเก่งไอ้ ตัวกลางอ่ะคุย
นายอำเภอไหม อะไรดีวะ
นี่เลยเออมึงน่าเพื่อนดีแล้ว
เอ้ยเอาไอ้จี้ลิงมาด้วย สกิลดีว่ะ
ทำกิจกรรมอย่างเดียวเลย
มีทำไปเดี๋ยวนายฟัง
เฮ้ยถ้ามีเสียงข้างนอกขออภัยด้วยนะครับเขาทำอะไรไม่รู้อ่ะ
ไปไปทำเฟซด้วยกัน เอ้ยสีชมพูไม่ยอมเดินไปไหนเลยแม่งไหนนั่น
โอ้ยหนูหูว่ะทำอะไรวะเนี่ย กูทำคลิปอยู่ด้วยเอออะไรแหวะ อ้าวเฮ้ยศพ
เฮ้ย
ศพไอ้ศพ
รอรอหมอรอหมอ
เอ้ยไอ้ขาว
ไอ้ขาว
เออนั่นแหละเรียบร้อยไอ้ขาว
โหวตได้ไหม
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวทำเกียงก่อน เอา ไอ้ขาวไอ้ขาวมุโต้ไอ้ขาวมุโต้ โจ๊กเกอร์มีโจ๊กเกอร์ไม่มี
มันก็จะมีให้ไอ้เขียวอ่ะ
ผมมองไม่ ผมมองไม่ทันว่าตาแผนโทษที ยืนดูกล้องอยู่
เพื่อนเมื่อกี้เราเห็นไอ้ขาวแน่นอน
เออใช่เห็นไอ้ขาวมันมุดท่ออ่ะเพื่อนเราอ่ะมันเป็นนายอำเภอมันเลยไปปาด
ผมเป็นนายอำเภอด้วยผมเป็นนายอำเภอด้วยครับไอ้ขาวมุดท่อ
เราเราเป็นพัสดีครับ
ไอ้ขาวมัน
เห็นไอ้ขาวมุดท่อเพื่อนเราเลยปาด
ขาวมันจะฆ่าเพื่อนเราแล้วมันไปตอนแรกมันฆ่าสีแดงตัวหนึ่งอ่ะผมไปไปรอฆ่ามัน
เออสีแดงตายไปตัวหนึ่งอ่ะ
แล้วก็มุดท่อผมฆ่าผมอ่ะผมก็เลยเป่าหัวมันเล่นๆไปเลย
เฮ้ย
เสียงเป็นเสียงเฮียอะไรวะ
ไอ้พวกไม้พังใจเย็นใจเย็น เราเราจะไม่พูดอะไรเยอะเว้ยพวกไม้พังฟังนะเว้ยฟังนะเว้ย
ไอ้ขาวบอกสีเขียว
ไอ้เหี้ยขาวไม่ฆาตกร
ฮะ
ไอ้ขาวบอกสีเขียวหัวเหลอมาดีครับ
จบโอเคโอเคเอาเอาแค่นี้เนาะ
เพื่อนมึงตายไปแล้วว่าตัวนึงอ่ะ
ฆาตกร จะจบแล้วนะครับ
ขาว ขาวไม่ใช่ฆาตกร
ถ้าถ้าขาวไม่จบก็ไปก็ไปต่อที่ ก็ไปต่อที่ไอ้ไอ้ที่มันกดโหวตเนี่ยเออ
ข่าวก็จบแล้วครับเพราะจำปะกะมันตายไปแล้ว ผมเป็นผู้อยู่รอด
เออเอาขาวไปเลย เออ
แล้วก็เอาข่าว
แล้ว
เอาขาวไปจบเลยเอาขาว
ไปนะ
ทำไมมันมุดท่อได้เพื่อน
ไปเนี่ยจบแน่ๆเลย
เอาขาวรัวๆเรา
เอาขาวไปเลย
อ๋อ
เห็นมันมุดท่อโผล่มา
นั่นแหละแตกครับ
สวย
อะฮิฮิฮิ
ขาวเป็นไหมเนี่ย ขาวเป็น
ขาวอ่ะ มันอยู่ในแรงค์มันนี่หรอกแต่ไม่ มันถ้ามันเป็นตัวกลางมันไอ้นี่มุดท่อไม่ได้นะเออตัวแฝงนั่นแหละ
อ้าวชนะ โอ้
เออนั่นแหละตัวแฝงเว้ย
ไอ้ คือคือหรอก
อืมอีกตาไปอีกตาคนดูอีกตาหนึ่ง
มึงพลาดแน่ ไม่คือใจมันรักเกมเว้ยชาตินี้กูก็ไม่มีเมียกับเขาหรอก
เอออย่าไปเอาเลยเมียเอาผัวดีกว่า กูก็มีเมียไม่ได้หรอก
เอากระเทยเลย
เราจะเอากระเทยดีกว่าเว้ย กระเทยอมเก่งอ่ะ <laughs> อ่ะฟรีขออภัยด้วยจ้าคนดูน้องๆ
เฮียผู้สาวเกมนี้เยอะจังวะ
ขอตัวกลางเออเออ
มัง บัง
นั่นแหละ
เอ้ยเอ้ย
นี่ไงมาแล้ว
จะเป็นคำสั่งการของคุณ
คิดหนักแน่มึง
เป็นไรดีวะ
ถ้าไม่มีนักระเบิด
ก่อน
ไอ้นักระเบิดท่อไม่ใช่ไอ้วิศวะใช่ไหม มีไหมดูให้หน่อยนายจำไม่ได้
มันมีวิศวะ นั่งระเบิดท่อ ไม่มี มีหมอไม่นามอำเภอ กูต้องไล่สุดอีกคนแล้ว ไอ้เหี้ยกูจะกดติดใครได้ไหมเนี่ยก่อนที่กูจะตายเนี่ย โอ้โหไอ้แดงกดเรียบร้อย
เฮ้ย
อ้าวกดทำไม โจ๊กเกอร์ปะเนี่ยโจ๊กเกอร์เต็มเต็มมึงวะเนี่ย
กดทำไม
สองอ๋อเสียน้ำตาลสองเป็นโจ๊ก
อ้าวไม่ใช่เราน้ำตาล
แสดงว่าอีกคนนึงเป็นนักสะกดจิต
เมื่อกี้เห็นสีน้ำตาลอะสีน้ำตาลสองโดดลงท่ออยู่
ใครกดจิตวะกดไม่กดจิตมึงซะหน่อย กดจิตไอ้นั่นนะสีนั่นสีสีฟ้าปะเนี่ยก่อนนั้นเนี่ย
เดี๋ยวบอกไอ้แดง
แดงจะทำไรอ่ะ
ค่ะเสีย
ไม่ตอนแรกไอ้แดงมันจะวิ่งปาดนายไง เราไปนักสะกด จิต
ว่าแจ็คดาวบนเลยก็ได้อะ
อืม
ใครเป็นไว้แจ็ค
มึงถามหาพ่อมึงอะ
รู้แล้ว
แล้วพี่มันจะตอบ
ใครเป็นไว้แจ็ค เออ มันมี มันวิศวะไปก่อนดี
โอ้
ดาวบทมั่วๆอย่างนี้เผื่อ
ขอนับก่อน
บอกแบบบอกบนมั่วๆเลยดีกว่า
ไม่ใช่โจ๊กขึ้นมาทำไง
แป๊บหนึ่งขอนับก่อนหนึ่งสองสามสี่ห้า
บอกไม่ได้วะ
เค ห้าตัวโดดท่อได้โอ้โหเฮีย
ไอ้นายจะพูดว่าโจ๊กที่ไหนอ่ะกูวิ่งหนีรอบแล้วก็ออกประตูไปอ่ะมึงจะวิ่งปาดกูอ่ะ
ต้องโดดไปจริงโจ้แน่เลย สนุกจังเลยงานนี้ไอ้เฮียดับยาวๆ
โง่มั่ว
แม่มีห้าตัวโดดท่อได้เอาไงเออแล้วก็พวกผมมียิงอุกกาบาตนะมาดูได้ เอออันนี้หมดเปิดชื่อก็น่าจะดูได้มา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  ไอ้เหี้ย
ข้ามไปก่อนแต่มันไม่ใช่โจ๊กมันเป็นวิศวะแล้วก็เสียวิศวะเลยนะ
เออวิศวะสองตัวปะเนี่ย
เดี๋ยวครับไอ้ผมไปเป็นสว่างครับไอ้ตอนแรกอ่ะไอ้สีแดงมันจะวิ่งปาดผมครับผมก็รีบมุดท่อหนีดิ
เนี่ย
วิ่งโอ้โหติดตูดขนาดนั้นอ่ะใครจะไม่วิ่งมุดท่อวะ เสียวชิบหาย กูเกือบโดนสีแดงตูดแล้ว
แดงแล้วแดงเนี่ย แม่งโคตรรีบเลยไอ้เหี้ยโดดท่อไอ้สัตว์ดูตัวบวดโดดท่อได้นะ หนึ่งสองสาม
งั้นแดงไหมเอ
สี่ตัวบ้าไปแล้ว
อฝันบอกว่างั้นแดงไหม
รีบเกิน ห้าตัวเลยวะ
เอาแดงออกไปเลยงั้นแดงตัวแรก
เอาอะไร
เอ้ยหรือ
เลย
มาห้าตัว
ว่าไอไอสีฟ้ามันเป็นวะ
นักไอ้นักสะกดจิตมันมันโหวตได้เหรอเอ้ยมันโดดได้เหรอ
ไม่รู้ดิ เดี๋ยวกูไปกดสุจิตมัน
เอาอะไรมาห้าตัววะเนี่ย
นัก
เออ
เกียวบอก
สะกดจิตมุดท่อไม่ได้
แดง แดงแม่ก็เดี๋ยวเอา
โอ้ยเสียเด็กน้อยมา
ถ้าผมตายก็ ถ้าผมโดนน้ำตาแล้ว
บอกเลยลงแรงต่างเนี้ย
ตายแล้วก็ไอ้แดง
ยาวกว่าสิบกว่านาทีแน่เลย
ผมได้ก็เอาน้ำตาล
เดี๋ยวไปเล่น Free Fire แล้ว
ฮัลโหลครับตามจริงมันกระโดดได้สี่ตัวนะครับ
ลงคลิปก่อนแล้วค่อยเล่น
สะกดจิตโจ๊กเกอร์หมอ
Free Fire
ไอ้สะกดจิตกระโดดไม่ได้
แล้วก็ แล้วก็วิศวะนะ
ปัญญาอ่อนไอ้ควาย
spy ระวังด้วยเกมนี้มี spy เกมนี้มี spy นะต้องดูสีไว้ดีอ่ะ
หรือมันหรือมันลงได้วะไม่ได้เล่นนานแล้วลืม
ไม่ได้ลงได้ลงไม่ได้ลงไม่ได้ ต่อให้อัปเดตยังไงเขาก็บอกไม่ลง
เอาแดงเลยเอาแดงเลยเอาแดงเลย
เฮ้ยมันโดดท่อได้ห้าตัว
เออสะกดจิตอะมุดท่อได้เหรอ
ซื้อหนึ่งเป็นสะกดสองเป็นโจ๊ก
อ่ากูตาย
สะกดจิตมุดท่อได้เหรอไอ้สีแดงเฮ้ยไอ้เฮ้ยสีแดง
มันโดดท่อได้ฮะเฮ้ยเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว
ไม่เนียนครับสีแดง
กูตาย
สีแดงสีแดง
มันรู้แล้วว่ากูใช่
สีแดงไม่ใช่นะสีแดงนะไอ้ฆาตกร
มันโดดไม่ได้
ไอ้สีแดงไอ้ฆาตกร
มันรู้แล้วว่าเราตัวกลาง
ฆาตกร
โอ้ยเงียบ
สีแดงฆาตกร
มันรู้แล้ว
สีแดงฆาตกร
อ่าไอเด็กออกไปควายตายไปซะมึงมึงฆ่ากู
ไม่รู้ว่าบวชมั่วเอาสีแดงต่อ เราต้องเอาสีแดงออกให้หมด
กูวิ่งตามสีฟ้า กูกดจิตสีฟ้า แต่แดงรู้ได้ไงกูก็ไม่รู้เหมือนกัน ไอ้ขาวปะเนี่ย ไอ้ขาวไม่ใช่แน่ๆหรอก
หรือว่าเอาสีแดงไว้ก่อน สีแดงไปเลยครับสีแดงไปเลยสีแดงไปเลยครับ สีแดงไปเลยครับ สีแดงไปครับ เอาต้องเอาสีแดงออกให้หมด
ไอ้ฟ้าบอกทุกคนหมดสีแดง
เออสีฟ้าเอาสีแดงไปเลย เอาสีแดงไปแล้ว
เด็กเอาดีเอาเลย
เอาสีแดงไปแล้ว <laughs> สีแดงเลย มั่นใจล้านเปอร์เซ็นต์สีแดง
มึงพูดว่าถ้าไม่ใช่โหวตผมได้ครับ
ถ้าไม่ใช่ก็โหวตผมได้ครับผมไม่กลัวอย่างละ ผมมาเกรียน เขาไม่ได้ต้องการแค่
งั้นเอาแดงไปเลย
อะ
แดงไอ้
ว่าไอ้ฟ้าเนี่ยมันใช่แน่ๆเลยตัวเฝงแน่เลยฟ้าเนี่ย
น้องน้องน้อง น้องน้องมึงเดา น้ำตาล
เดี๋ยวเดี๋ยวพอถึงกูรู้ถ้าสีไหนเป็นอ่ะผมไม่สนผมเอาสีแดงไว้ก่อน
ก็คืออ่ะไอเป็นไวแจ็คแม่งเอาสีน้ำตาลไปก่อนที่เป็นโจ๊กอ่ะแม่งป่วนจิกป่วนจัดเลย ตามจริงอ่ะ
เออ
ไอคนที่มันเป็นเสียน้ำตาลคนแรกมันโดนอะไรไว้แจ็คเจ้าหรือมัน
เอาเอา ปั่นเลยปั่นเลยอะไรอะพวกไอ้แดงเออพูด
เป็นไว้แจ็คตายเอง
พูดได้พูดไป
ก็บอกมาแต่เอาแดงไปแล้วกันไม่รู้นะ
พูดไปเลยพูดไปเลยให้บทเราก็ชนะไง
มันบอกเอาแดงแล้ว
ไม่รู้ว่าเป็นโจ๊กเปล่าไว้เดาเดาสองเลยไว้เดา
เอาถ้าไม่เชื่อก็โหวตเราได้ครับเออบอกให้เอาแดง
คือแฟนหนูอะอ่ะบอกเลยว่าเป็นนาย
เป็นเหนือแอ
อืม
เออแฟนมึงเหรอไม่ใช่แฟนกูนี่
แล้วนี่อ่ะ
<laughs> กูมีแฟนกับมึงมึง
เออโหวตกูมาเลย มาเลยเดามาเดากูมามาแล้วถ้ากูเป็นนะอะโจ๊กเดามาเลยแล้วถ้าไม่ใช่เดี๋ยวก็รู้
เฮ้ยหัวร้อนว่ะ แล้วเฮ้ยหัวร้อนหัวร้อน
เอ้ยอย่าร้อนสิครับมาพูดเดี๋ยวพูดพูดได้อย่าร้อนสิครับอย่าพูดอย่าพูดเลยอย่าพูด
ถ้าโจ๊กเดากูมา เดามาเลย ถ้าคิดว่ากูเป็นนะเดามา
อย่าพูดครับผมหัวร้อนสิครับเออ
เดามา
อย่าพูดเลยครับอย่าบ่นเลยครับหัวร้อนดี
เออเดาดิเดามาดิกูเป็นโจ๊กอะไรกูไม่ใช่โจ๊ก
ใครจะโจ๊กเออใครโจ๊กอ่ะ
เอาเดาดิ
มันร้อนแล้วมันร้อน
เดากูมาเลยมา
ผัวมันตายไปแล้วไง
เออเดากูมา
ผัวมันตายมันหัวร้อน
เป็นหมอบ
ผัวมันตาย
ยกเดาไอ้เหี้ย
เอางี้ผมพอรู้เอ้ยเงียบ
โอ้เดา โอ้ย
ปาก
ว้าวผมมีเสียงกัน
ปาก อี
เฮ้ย
ผมพอรู้แล้วว่าใครเป็น
ไอ้เหี้ยก็มาก็มาเป็นคู่อ่ะ
ข้ามใบแดงไปนะปล่อยแดงไปแล้วก็
ผัวเมียมาเป็นคู่อ่ะ
เกมนี้มันคืออะไรวะเนี่ยผมอยากเถียงกัน
ไว้ดาวน้ำตาลไปผมรู้แล้วใครเป็นเดี๋ยวรู้
เฮ้ยคนนี้ก็
ไว้ดาวน้ำตาลไปเป็นโจ๊กนะแล้วก็ข้ามใบแดงไป
โอเคเธอเราขอพูดบ้าง เราขอพูดบ้าง
เออสีแดงแม่งร้อนจัดเลย
ไอ้ที่กูบอกว่าตัว
เป็นผู้หญิงกูก็ด่ากูเลยน่ะ
เกมเนี้ยมันโดดท่อได้ห้าตัวคือสะกดหนึ่งโจ๊กหนึ่งหัวผีหนึ่งแล้วก็วิศวะหนึ่งใช่ไหมมันรวมเป็นสี่
เอาถ้าเอาจริงโหวตเราก็ได้เออ
แต่เกิดสะกดผิดอ่ะมันสะกดอีกตัวหนึ่งอ่ะ
จบเลยพูดพูดงี้ ถ้ามึงไม่พอใจโหวตกูก็ได้กูเลิกเล่นแล้วไม่เล่นแล้ว
ไอตัวที่มันโดนสะกดอ่ะมันก็กระโดดท่อได้มันก็รวมเป็นห้าเข้าใจไหมเออ กูขออธิบายให้พวกมึงเข้าใจก่อนเพราะพวกมึงไม่เข้าใจ
กูเห็นผัวเมียทะเลาะกันกูเหนื่อยใจว่ะเพราะกูไม่มีอ่ะ
สีเขียวเหมือนช่วยนายนะ
เหี้ย
อืม
เออแล้วแฟนหนูผิดตรงไหน
อ้าวอะไรอ่ะลอยร้อนเลย
<laughs> ตายเลยโจ๊กเกอร์กู
ข้ามไปข้ามไปอย่าเพิ่งเอาแดง้
โอ ยเฮียเหลือตัวแฝงละ
ใคร ผมทำผม
เฮ้ยอย่างน้อยก็สีแดงอ่ะสีแดงไปอ่ะไม่สนอ่ะดูดิ
อะไร วะ
ข้ามข้ามข้าม
โอ้โห
ควาย
โอ้ออกเลย
โอ้โอเคเขาดูจบแล้วนะบ๊ายบาย
เออ